สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาแม่น้องดาดา กับลุงอึงนะครับ ลุงอึงมากับฝันอีกแล้วนะครับฝันว่าป้าเพี้ยนเอาเลขมาแต่วัด สามตัวหางเดียว งวดวันที่ สิบหก กันยายน หกสิบเจ็ด นะครับ เพื่อนสิได้มาตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมมาได้ไปนำ ผมมาจัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียให้มาได้ตัวใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของลุงอึงนะคะ ลุงอึงฝันแล้วนะคะฝันว่าป้าไปวัดนะคะ กลับมาเอาเลขมาให้นะคะ ใส่กระด้งมาโตบักใหญ่นะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
อ๋อ ตี ตีของเรื่องลุงลุงไปใส่มาของหนูมารอบนึงแล้ว
ไปตลาด
ที่รถมาเห็นบ่เห็นตลาดเด้
ตลาดบ้านเมฆเข้านี่ละ ซื้อของไว้ใส่
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าบ่สบายนึกว่าไปหาหมออีกแต่นี่ดีแล้วมันพอ
บ่บ่เป็นหยังดอก ปกติแล้ว
ดีแล้วปากเศร้าเบียวแล้ว
โอ้ปากเต้าเบี้ยวเลย
เศร้าเบี้ยว
กินยายี่ห้ออะไรนะฮึ
เป็นโรคจิตเพิ่นว่าฉีดยาก็เศร้าแล้ว
อืม
อืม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 
โอ้จ้ะจ้ะ
ไปเป็นไปหาหมอนี่เรื่องหมอเกียงเอาบ่แพงดอก
หมอเกียงศักดิ์เลยว่ะจ้ะ
เกียงบ้านอันนี้ไหม
บ้านยังลูก
อ๋อ ลืมบ้าน <laughs> บ้านยังเมื่อเลยบ้านของพ่อแว่นไปนี่ไหม
เออชิงยืน
บ่แม่นใกล้ๆฮะนี่ โอ้ยเว้าเลยก็ลืมไปหาดูแท้ บ้านหนองไผ่
อ๋อบ้านนางไพ
อ๋อ น้องไผ่บ้านน้องไผ่อ๋ออ๋อ
แม่นหนองไผ่หมอ
เมียจะเมียผู้ที่เป็นเป็น
หมอเตียงหมอเตียงหมอ
หมอหมอเกียงเพิ่นมาแต่ผลที่ศูนย์ขอนแก่นนี่
ที่ว่าเพิ่นเป็นอันนั้นนะเป็นอัน
หมอเตียง
นี่นี่เป็นนายก
ที่เป็นนายก
เป็นนายกเออหมอเตียงหมอเตียง
สมัยที่สองแล้ว
ที่ได้ยินข่าวว่าฝันบ่ลูก
<coughs> ฉีดยา เมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนี่ไหม
วันนี้ยินยังฝันแล้ว ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
ขันมากก่อนนี่กับบ้านฝัน
หมอ
ฝันจำได้ปะ
จำได้ครับวันนี้ผมบอกไผ่ไม่พอนี่เว่าเด้
บ่บอกใครเลยบอกลงส่องเลย
<laughs> บอก
สองเลย
ลงซ่องเลย ฝันว่าป้าเราไปวัดนั่นบอก
ค่ะ
เพื่อนเอาตัวเลขใส่กระด้งมาไหม
ป้ายังป้าเพ้นเนี่ย
ประเภทนี่แม่บ้านนี่แหละ
จ้า
บ้านเลย
จ้า
เพิ่นก็ไปวัดคู่มือเนาะ
จ้า
ตื่นมาดึกๆประมาณตีหนึ่งตีสองเป็นเลข หกห้าศูนย์ว่ากูโง่ลงโง่มาใส่กระด้งมาว่าสั่น
อ
แม่ตัวเลข
ซื้อืเอาเด้อว่าสั่น
ม ตัวสีแดงบ่ลุง
แม่นตัวสีแดงนั่นแหละ
โอ้
ใส่กระดงย่อมาเลย
ใส่กระด้งย่อมาเลยไหม
เอาคนเครียดแน่นั่น
จ๊ะบ่เคยฝันที่เกิดดิ
อืมเบิ่งคักๆแม่นหนาป้าเพ้นอยู่บ่
แม่นประเภทแล้วเอามาแต่วัดเอามาแต่วัดได้นี่เบิ่งเอาเลขว่าซั่น
จ้าจ้า
คล้ายๆเลขน้ำมนต์บ่ลุง
หกห้าศูนย์
เอ่อ
คล้ายๆเลขเป็นโคตรๆจังซั่นล่ะ คล้ายๆ
แต่ว่าเห็นชัดเลยว่าจะเห็นชัดเลยอ๋อจ้ะ
เทียนเขาเอิ้นเห็นชัดเลย
ใส่กระด้งมาเลย
ใส่กระด้งเอามาใส่รถซาเล้งมาสันนี่เดตัวเลขว่าสันระวางสันไหมื
อ มใส่กระด้งคนมาเลย
หกห้าศูนย์ไม่จำน้ำพันในบอกผู้บอกไปว่าสิรักซื้อเอาซะดอก
โอ้
โอ้ยบอกก็บอก
มา
เอฟ ซี ค่อยแน่นมาอะไร
เห็นหนาหนูกับแม่น้องระดาถือไม้กันเท่าย่างจกจกมาอดบ่ได้
ลงมาลงไห้คือเอาแหละแต่ว่าน้ำมันนี่พันในบอกเลยบอกว่าบ่ปรับ
เลยหาย เป็นตัวสีแดงบ่ลุง
สีแดงจึงเคืองเลย
หกห้าศูนย์นี่แดงหมดทุกตัวบ่
แม่นเป็นผู้คดมาตัวแดงๆเลย
อื
แต่ไข่เทียนแดงสั่นหรอ
ม อืม
ป้าคือตัวใหญ่จำได้แม่นพร้อมเด้
หกห้าศูนย์
มีแค่นั้นแหละฝันไม่ยาวใช่ไหมฝันแล้วก็ตื่นเลย
เบิ่งคักอยู่บ่เป็นเลขหกหรือเลขเก้า
แม่นเลขหก
อืมหกห้าศูนย์
เจ้าว่ากันก็ได้เอาเอากันเก้า
กันเก้าเนาะเก้าห้าศูนย์
เลขหกไทยเด้บ่แม่นเลขอันนั้นเด้
หกไทยบ่
เลขหกไทย
เอาเขียนไปแล้วเขียนเลย
เขียนว่าคือหกคือเรา
คันเลข
สองตัว
เลขสองตัวก็สี่หกห้าเนาะ
ที่มีสามอย่างคือเราตัว
หกศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ก็มีขนาดแล้วเนาะ
อืม
นั่นแหละ
ป้าตัวบักใหญ่ได้บ่ลุง
อืมตัวว่าไงผมเคยฝันเพียงใส่กระด้งมาไหม
ปั้นจะสิได้ดีจ้ะบ่ต้องตีไหมห้องกินเลขแล้วไหม
เห็นแล้วไหม
แม่นจ้ะต้องตียาก
อืมบริตีเนี่ย
คือคือเวลาหนูกันเวลาหนูที่นอนหนูสิอธิษฐานเลย อย่าอย่ามาให้หนูจะตีเลขอย่างไรคำมาสิมามาเป็นตัวเลยหนูอะ
เขาก็ฝันเป็นตัวเขาแล้ว
ตัวเฮาเฮาโง่เฮายังนอนเปิดมาตี
แม่นเฮาตี
แต่พี่กาย
มายังเฮา
บ่เป็น
พี่ก้อนฝันเป็นตัวตลอดนอนนนทยาไหม
ตีบ่เป็นไหมจ๊ะ
แม่นลุงจะฝันเป็นตัว
แม่นแม่น
ตัวตลอดเลย
ตลอด
ตีตีตีเสร็จแล้วมันง่าย
ให้มา
หกห้าศูนย์เอาใส่กระด้งมาตัวใหญ่ๆเลยบ่ลุง
ใส่กระด้งมาตัวบักไง
อื
โคโลโคโลมา
ม
โคโลโคโลมาเลยสิ
แม่หกห้าสูตรเออเรียงกันมาแม่เอา
ลุงรับฝันนะคะฝันว่าประเภทเอาเลขใส่กระด้งมาให้นะคะ
คือฝันจังสั้นวะ อืมมาแต่วัดถูกไหม
นะคะ
ไปวัดมา
หกห้าศูนย์นนทิยาได้เขียนกันเก้าห้าศูนย์นะคะตัดให้หกห้าหกศูนย์ห้าศูนย์ เพิ่นบอกให้เบิ่งเอาเพิ่นบอกให้ซื้อเอาก่อน
เบิ่งเอาตัวเลขออกมาให้แล้ว แม่บ้านว่า
จ้าจ้า
อืม
ตัวนี้แล้วว่าสั่น
อืมบ่บอกว่ารางวัลใด
บ่บ่ได้บอก แค่นั้นแหละ
แดงเนาะ
แต่ว่าเขาจำเมาเขาจำได้ขึ้นเลยว่าพ่อ
แต่ว่าเบิ่งคักแล้วว่าไปเพ่นเป็นคนเอามาให้
แม่นเพี้ยนนั่นแหละมามาแต่วัดว่าสั่น
มาแต่วัดเอาเลขมาฝาก
ยังได้บอกไปได้ฝันเมื่อคืนนี้
จ้า
ว่าสิลอยซื้อเอาแต่ไม่รู้ว่ามา YouTube ก็ได้อยู่ว่าถืออยู่บ่คิดว่า
แสดงว่ายังว่าท่านได้อัน อันสลากกินแบ่งบ่จ้ะเนี่ย
บ่บ่ได้ซื้อหรอก
อืมจ้ะ
คิดว่ามักบนนะก็สิซื้อบนเนาะ
หกห้าศูนย์
ลงลงไปดีเจ้าก็ซื้อว่าท่านดอก เอฟ ซี ข่อยเอาหมดแล้ว
เอาคนละเขต
ซื้อใต้ดินเป็นหยัง
มันซื้อเอกชนแน่ซื้อรัฐบาลแน่
ซื้อเอกชนนะบ่เป็นหยัง เอกชนมืออื่นมือก็ซื้อแล้ว
เดี๋ยวเลยได้บอกให้ป้าเพ็ญฟังบ่ป้าป้าเพ็ญบ่มีเลขว่ะ
บ่ได้เว้า บ่บ่ได้เว้าเด้
อืม
บ่ปากบ่เว้า
งวดที่ผ่านมาป้าเพ็ญถือบ่ลุง
บ่ถือ
อืม แดงว่าเพิ่นบ่
มีไปถือเลยงวดที่แล้วเนาะ
เงียบคลิป
เงียบกิ๊บ
โอ้จะคอยกันง่ายคอยปากกาเนาะ
เงียบปันห้อยไข่
อืมงวดนี้แล้วทุนคืน
อืมทุนคืน
ฝากไว้บ่ลุงวันหันฝากไว้
ฝากไว้ให้เจ้ามือ
โอ้มันตีของแรงเนาะ
ของแรกของมือเนี่ย
ตั้งแต่ได้ออกมาหัวตะฝันคืนเดียวนี่บอก
ไม่หาฝันคืนเมื่อคืนเนี่ย
ฝันแล้ว
ฝันคักฝันแน่เนาะ
ฝันคักฝันแน่
โชคดีอยู่ออกมา
มัน
เลาะ
บ่ฝัน
ฝันเห็นเป็นโตเลยไหม
ไอ เวลาเท่าใดก็ลุง
ประมาณตีหนึ่งตีสองนี่แหละ
อืมตีหนึ่งตีสองฝันจำได้ค่ะจำได้เนี่ย
ลุงสิตื่นประมาณตีสองเนาะ
อ่ะ
จ้ะ
นอนตีเว้นจักหน่อย ตีสองตื่น
เบิ่งคักแล้วว่าเป็นหกห้าศูนย์แม่นบ่
หกห้าศูนย์
อ๋อพี่น้องลุงอึงว่าฝันคักฝันแน่ฝันจำได้ฝันช่วงประมาณตี
ตัวแดงจึง
เรียงไว้เป็นแถวเลยไหม
สอง
เออเรียกเป็นแถวเลยบ่จ้ะ
เพิ่นเอาเลี้ยงกันบ่ลุง
เรียงกันมาเลยหกห้าศูนย์
บ่ได้อยู่คนละมุมคือเลขน้ำมนต์แม่นบ่
ว้า ว้าเรียงกันมาเลย
เรียกเป็นแถวบอกเลยเรียกแถวแถวต่างแถวนอนเลย
เลี้ยนคือหนูเฮ็ดแบบนี้บ่
แบบนี้แหละเนี่ยเออเออเออืหกห้าศูนย์นี่แหละ
อ มหกหาศูนย์สี่เลยโอ้จ้ะจ้ะ
อืมเป็นตัวสีแดง
อืม
สีแดง
คล้ายๆเทียนแดงเลยบ่คะ
คล้ายๆเทียนแดงโง่โง่
อื
จ้ะ
มใส่กระด้งมาหาเลย
จำได้แต่เมื่อคืนนี่จำแม่นพ่อไหม
อืม
ตื่นมาหัวยุ่มๆเนาะคนเดียว ไปแล้ว
<laughs>
ปากบ่ปากเด้
ก็ได้ละสามตัวตรงๆเลยนะ
บ่ปากเด้
บ่เว้าเลย
ไม่ได้บอกใครฟังเด้
จ้ะ
บ่เว้าให้ไผฟังเด้นี่เว้าลงช่องเลยนี่
ลงส่งเลย
นะคะหกห้าศูนย์
ว่าสิอักเอาผู้เดียวได้พี่น้องเอ้ย
เขียนกันไว้เก้าห้าศูนย์หกห้า หกศูนย์ห้าศูนย์ถ้าเลขสองตัวลุงมักข้างหน้าหรือข้างหลัง
มาข้างหลังนี่แล้วมาหาศูนย์นี่
มักห้าศูนย์เนาะค่ะเน้นเน้นห้าศูนย์นั่นบ่ค่ะ
เดี๋ยวก้อนสองซี่ลงให้ที่ไส้เขาถือได้อยู่อำนาจ
บ่ค่ะ
ลงปั๊บลงลงช่องเขาเบิ้งตลอดเนาะ
จ้ะ
อืม
ออกปั๊บแล้วแม่สองซี่ไหม
ออก
ลุงออกสองซี่ในงวดนั้นนะ
ออก ออกลาว
ออกลาว
อืม
แม่นบ่
แม่นมันออกสองสองสี่
อืมออกลาวเลย
ออกลาวสองสองสี่
อืม
เอฟ ซี ว่าอยู่เสียดายสิซื้อไทยบัดสิเก็บไว้ซื้อไทยบัดออกลาวสองสองสี่ของลุงอึง
ก็ลุง ออกลาวว่าจะลงคลิปไม่ออกรถหมื่น
มืออื่นก็เลขเล่าอีก
ซื้อบ่เป็นลาวซื้อบ่เป็น ไม่เคยซื้อดอก ซื้อแต่ไทยนี่แหละลอตเตอรี่ไป
อืม
สนับสนุนไทยเขาเลยเนาะ
สนับสนุนไทย
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านนั่น
บ่
บ้านป้า
อันนี้ไปยังบ่สำบายอยู่
อืมท่านได้หายดี
ปากก็ยังนั่นอยู่ เขาก็ไว้หันละเขาจะเฮ็ดอยู่อันนี้มา
อ้าวสรุปมีซ้ำนี่ลุงอึงฝันหน่อยๆฝันว่าประเภทเอาเลขใส่กระด้งมาให้
มาแต่นอกก่อน
โตบักใหญ่โตสีแดงหกห้าศูนย์นะคะเลขเขียนเรียงให้เลยบ่ได้อยู่คนละมุมคือเลขน้ำมนต์แม่นบ่ลุง
บ่เลี้ยงมาเลยไหม
ก็เลยกันให้เก้าห้าศูนย์หกห้าหก
ห่วย คือฝันยัง
ตื่น
ศูนย์ห้า
ซี่
มาในเลขสามตัว
ศูนย์นะคะ
ยิ้มปุยปุยมันมอบนอนบ่รับเลยบ่จ้ะ
อืมนอนบ่หลับตื่น
ว่าสะดุ้งตื่นเลยไหม
ตื่น
<laughs> จ้ะ
ตื่นนอนตีสองนี่เคยตื่นจำได้พร้อมนะ
อืม
จ้ะ
แต่ก็ฝันว่าอยากจำแม่นว่าเมื่อคืนนี่จำ
แม่นคันจำได้นี่สิแม่นถ้าฝันนี่ยังจำบ่ได้ครับใครครับข้าบ่แม่นเลขสิเข้าบัดนี้ได้เอาไข่มาใส่นี่หึ
อืมไปว่าในของเหรียญคือของเหรียญ
โอ้เพิ่นซื้อไข่ซื้อ
คือหัวหอม
ไอ้ ไข่กับหยังก่อนต้นหอมหอมแดง
ลูกลูกหลานยายน้อม
ร้าน
ลูกหลานยายน้อมทำงานใช้งานได้แล้ว
เป็นทองเพิ่นเพิ่นเพิ่นทองบ่จ้ะ
ท้อง
คนแรกบ่จ้ะ
สองคนที่สองคนหนึ่งมันเรียนปห้าปหกแล้ว
อืม
แต่ว่าคนเดียวมันบ่ดีลูกเนาะ
แม่นอยู่
ยังมันหลุด ลูกเอิงยังหลุดไปคนหนึ่งเนาะยังคนหนึ่ง
อืม
สองคนหลุดไปคนหนึ่งแล้ว
เอาลุงมีลูกสองคนบ่
เป็นบ่าวแล้วไหมยังเป็นบ่าวเอาเมียแล้ว อายุยี่สิบหก อุบัติเหตุ
ครับกับหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของลุงอึงนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลุงอึงฝันอีกแล้วฝันว่าป้าเพี้ยนเอาเลขมาแต่แต่วัด สามตัวหางเดียวงวดวันที่สิบหก กันยายนหกเจ็ดนะครับ เป็นเลขสามตัว หกห้าศูนย์นะครับ มีหางเดียวนะครับ ถ้าแต่เป็นสองตัวก็เป็นหกห้าหกศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ลูกเอื้องพันกาก เน้นให้หาศูนย์นะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อแต่กินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ